ครับพี่น้องระดับคู่เอกเล็กครับ 50,000 บาทถ้วน ใครเหนือใครครับ50,000 บาทครับแฟนมวยที่รักครับได้เสีย อย่างนี้ โคจรมาเจอกันในรายการศึกนี้ถือว่าสุดยอดผลงานครับสุดยอดผลงาน ศึกยอดมวยรวมพลคนรอบเมืองครับครั้งที่สองครับครั้งต่อไปมีอีกแน่นอนครับผลงานประทับใจเหลือเกินครับ สี่โปรโมเตอร์ยักษ์ใหญ่ เราต้องเจอกันที่นี่ตลอดครับแล้วก็ให้กำลังใจทุกที่ ตัดสินตามคะแนนไม่เอ็นตามเสียงครับอยู่ที่หัวใจครับ วันที่2 กุมภาพันธ์เจอกันที่ดงสิงห์สเตเดียม มวยประทับหมอลำนะครับ รายการสดๆของนายกเค เดชศิลป์ก็ดูแลคู่มวยสุดยอดผลงานครับ2 กุมภาพันธ์นี้ แล้วก็นัดเบิร์ดเดย์วันที่3ต่อเลยฮะ2 วันติดต่อกันด้วย มวยเริ่มชกเวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป ฮะ รุ่นนี้ไม่ต้องห่วงครับหมดยกที่1ครับ ขึ้นมอบเองเลยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ มาดูยกที่2เริ่มขึ้นแล้ว ท่านเลขานำพิชิตมวยสยามครับทำข่าวครับคู่นี้ ได้เสียครับ ที่วากรหนองพักดีครับมีสิทธิ์สับแล้วก็ชูมือ ถือว่าเป็นคู่มวยสนุก ชนะนี่รับทุนการศึกษาแล้วก็รับถ้วยด้วยนะครับ เอาให้สมศักดิ์ศรีเลย ถือว่าเป็นคู่มวยไอเดียดีทั้งคู่ครับ พละกำลังไม่ต้องห่วงครับซ้อมมาดีเหลือเกินทั้งคู่ ซ้อมมาดี เรื่องหมดนี่มันเรื่องยากเหลือเกินครับวันนี้ดูครับ โปรแกรมหน้าจ่ายโยบอกว่ามีชิงแชมป์หนึ่งรุ่นนะครับ นี่ทางหนุ่มเทศบาลว่าต้องมีชิงแชมป์หนึ่งรุ่นอ้าวโอ้ แต่ว่าต้องชนะพี่หลองก่อน หนุ่มเทศบาลว่าอย่างนั้นนะครับ ชอบใครชอบใครครับชอบใคร ดูหัวใจครับดูหัวใจเสริมใยเหล็กทั้งคู่ โอ้ยใจคล้ายๆหนุ่มเทศบาลครับประเภทหัวใจนี่ไม่ต้องห่วงครับ ใครชนะเรื่องอีกครั้งหนึ่ง เรื่องอีกที หมดยกที่สองครับ โอเคแล้ว19เข้ามา มาในยกที่3ครับ โอ้ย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  ถ้าเป็นอาจารย์ดาวรุ่งในชอบไก่พม่าครับเฮ้ย แม่ อุ้ย มีแตกแล้วมีแตกมีเลือดมีซึมแล้วคุณหมอ โอ้โห ไม่กลัวเข็มแล้วไม่กลัวเข็ม เข็มหกรุ่นนะครับ เดชศิลป์ก็เคยจัดในตัวนี้นี่โอ้โห จัดจ้านครับ จัดจ้าน เอา เบิ้งเอา ต้องดูยาวๆครับ หนังจะเป็นหนังก็หนังชีวิตครับ อย่างนี้ อ้าว ประเภททนประเภททนนี่ โอ้ ได้ทั้งเงินได้ทั้งถ้วยดูเดือดครับ หมดยกที่3ครับไทยมรดกไทยมรดกโลก แลกแล้วแลกเดือดแล้ว ดี ขอบคุณทีมงาน VIP ถ่ายทอดสด ไลฟ์สด FC ทั่วประเทศ อย่าหมดนะเหี่ยวย่นถือว่าเสร็จครับ เหี่ยวย่นถือว่าเสร็จ โอ้ ยกที่สี่ครับ ทำได้ทำเลยแหลกศอกแล้วหมดยกที่สี่ครับหมดยกที่สี่โอ้โห โอ้ โอ้โหจ่าโยวันนี้เกิดได้อีกแล้ว จ่าโยเกิดได้อีกแล้วจ่าเมก ถือว่าเป็นคู่มวยที่ คู่เอกเล็กครับไฮไลท์วันนี้เนี่ยน่าติดตามครับ น่าติดตาม อ้าวใครจะคิดผิด ไม่มีเมืองพอแล้วมีแต่เมืองพล ใครจะได้คะแนนเยอะกว่าครับ ผู้ชนะจะได้ถ้วย ศึกเพชรปลายยางแล้วก็ได้ทุนการศึกษาไปด้วย ตีกลองเชิด หมดยกสุดท้ายครับ รอฟังการตัดสินจากกรรมการครับ โอ้ยคู่นี้ถ้าชนะกันก็รับไปถ้วยผู้ชนะ แต่ถ้า ผลการตัดสินจะไงครับ เจอ โอ้ โห ขึ้นมอบเลยครับ มอบทุนการศึกษาแล้วก็มอบผู้จัดการศึกเพชรป่ายางครับเชิญครับ